เฮ้ย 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 สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับว่าขอใส่แว่นเก็บทรงกันแป๊บนึง แสบตานะ เออ ก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่ดีก็ท้องร้องหิวขึ้นมา ก็เลยจะมากินไอ้เหี้ยนี่นะครับ มาม่าเผ็ด มาม่าเผ็ดนั่นแหละ เออ ก็ไม่ได้มีอะไร ก็มาม่าเผ็ดแบบ original เลยนะครับ ผมอาจจะเป็นคนเดียวนะครับ ที่ไม่เคยกินนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะลองกินดูนะครับว่ารสชาติหรือว่าความเผ็ดมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ พวกมึงดูนี่ อันนี้แหละครับ แค่กูกินกูก็รู้สึกว่าเผ็ดจะตายห่าอยู่แล้วนะครับ เออ ก็คือก็คือแบบอาจจะไม่ได้เผ็ดแบบอ๋อ แต่ก็คือแบบพูดตามตรงนะครับ ว่าคนที่ไม่กินเผ็ดอย่างกูอะเอาง่ายๆผมว่าคนอย่างผมอะอาจจะกินพริกได้ไม่เกินสองเม็ดแบบไปใส่กะเพราอย่างเงี้ย แค่ประมาณสองเม็ดอาจจะตายแล้ว หรืออาจจะน้อยไปมากไปก็ไม่รู้ก็ลองดูนะครับก็อาจจะไม่ acting เลยนะเว้ย เออ แล้วทุกคนเนี่ยบางคนมาด่าอาจจะด่าผมนะครับว่าไอ้เหี้ยมึง acting ไหมเหี้ยเขากินแม่งจนค่อนประเทศละก็กูไม่เคยกินเลยหนึ่งสองกูไม่กินเผ็ดจริงๆ ถ้ามึงด่ากูอะมึงเหมือนด่าคนพูดความจริงเว้ย เพราะฉะนั้นนะครับ ขอตัวไปต้มกันแป๊บหนึ่ง ผมมาแล้วครับท่านผู้ชม ไอ้เหี้ยช่วยกูด้วย กูรู้สึกถึงความเผ็ดว่ะไอ้เหี้ยกูไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะเว้ย ตอนแรกคิดว่าเส้นมันอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนี้ เส้นมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็แบบไอ้เหี้ยกลิ่นแม่งน่ากลัวมากอะ ไอ้เหี้ย ผมผมผมมา acting จริงๆนะเว้ยเดี๋ยวมึงดูดิเหี้ยในกล้องสีมันซีดอะ เนี่ยในกล้องสีมันซีดแต่จริงๆมันแบบ ส้มๆกว่าเนี้ย ไอ้เหี้ยกูกูไม่ไหวว่ะ เฮ้ยไม่ไม่ไม่เป็นไรก็ต้องลองดู เขาให้คนถึงขนาดไหนวะ กูคนมากี่รอบแล้วเนี่ย ว่ากูลองเลยดีกว่า คำแรก คำแรกของชีวิต น่ากลัวไอ้เหี้ย เฮ้ยมันเผ็ดแต่ยังทนได้ แต่กูรู้สึกเผ็ดว่ะ ไอ้เหี้ย เป็นเหมือนที่เขาบอกเลยอะ มันเผ็ดขึ้นเรื่อยๆมันเผ็ดขึ้นเรื่อยๆ แต่ยังทนได้ คำที่อะไรวะคำที่สามอ่ะจัดมา ยังทนได้อยู่ เผ็ดว่ะ ไอ้เหี้ยกินครั้งแรก กูต้องภาคภูมิใจไหม ไอ้เหี้ย ขอเอาดูบางๆแล้วกัน คำที่สี่ไอ้เหี้ยแสบมากเลย เดี๋ยวมาเดี๋ยวน้ำก่อน เผ็ดเหี้ยๆมาแล้วขวดใหญ่เต็มที่ อืม อ๋อ เขายังชั่วครับ ต้องต่อต้องต่อให้หมด ต้องต่อให้หมดบอกเลย น้ำคำไปเรื่อยๆบอกเลย เผ็ดขึ้นจริงๆเผ็ดเรื่อยๆเลย มันต้องกินทีละน้อยว่ะ ไม่งั้นไม่ไหว ใครจะกินยังไง ใครจะเผ็ดใครจะไม่เผ็ด กินน้ำก่อน แต่กูโคตรเผ็ดเลย ลองกินคำน้อยๆ ใกล้หมดแต่ไม่ใกล้เลย มันแสบอ่ะ อืม กูบอกไม่ถูกเลย กูบอกไม่ถูกจริงๆ ไอ้เหี้ยน้ำตาจะไหลแล้วอ่ะเห็นปะ เห็นไหมกูไม่ได้ acting เลยนะเว้ยน้ำตาจะไหลจริงแล้วแสบมากเลย หยุด หยุดแล้วเผ็ด หยุดแล้วเผ็ดเลย ต่อไอ้เหี้ยต้องทนอ่ะ โอ้ย โคตรทรมาน ทรมานเหี้ยๆเลย อ๋อหนูน้ำตากูดิ ไอ้เหี้ยน้ำตาลูกผู้ชาย ปากแดงเลย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเผ็ดได้ใจจริงน้ำจากเต็มขวดแล้วครึ่งขวดอะ น้ำตาลูกผู้ชายปิดไว้ โอ้ ยังไม่หยุดแสบเลย เผ็ดขี้มูกไหลเลยอ่ะ ไอ้เหี้ย อือหือ ไม่ไหวละ เหลือเท่านี้ อ้ายแสบอยู่เลย ผมขอตัวไปแปรงฟันก่อนนะครับผมโคตรจะไม่ไหวแล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้วปิดคลิปละบ๊ายบาย พวกมึงดูกู ไอ้เหี้ยกูเผ็ดถึงขั้นเนี่ย กูต้องแปรงฟันแล้วไอ้เหี้ยน่าเกลียดหน่อยแต่กูโคตรเผ็ดเลยไอ้เหี้ยเผ็ดจริงไอ้เหี้ยไม่ไหวเลย ไอ้เหี้ยแสบหมดเลยไอ้เหี้ยแสบโคตรโคตร โคตรแสบเลย ไปละ เฮ้ยสวัสดีอีกรอบ คนไม่เข็ดอ่ะมึงดูปากกูดิ แดงแป๋เลยคนไม่เข็ดไงไอ้เหี้ยขอแก้ตัวอีกรอบอุ๊ยแปรงฟันมาค่อยหายเผ็ดนะ เอาที่คำใหญ่ๆนะเว้ย เอาแบบ คำสองคำหมดอะ ทำทำเหมือนในคลิปคนจีนอะทำอย่างเงี้ย เอาปะเอาเลย อุ้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ ดูดีมันก็ไม่ค่อยเผ็ดเลย มันเผ็ดนิดนึง อยู่ดีมันก็ไม่ค่อยเผ็ด ไม่รู้เป็นไร ฟลูออไรด์เคลือบฟันกูอะ แต่ก็หมดแล้ว ไม่รู้ทำไมอยู่ดีก็ไม่ค่อยเผ็ดนะครับแต่ก็เผ็ดอยู่นิดนึงตอนนี้เริ่มมาแล้วไอ้เหี้ยไปละ